สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับอมรแต่งรถเชียงราย บริษัท TR-CLUB จำกัดนะครับ เราเป็นร้านแต่งรถออนไลน์นะครับ วันนี้เราจะพามาพรีวิวงานแปลงโฉม BMW F10 นะครับ เป็น BMW G สามสิบ LCI นะครับ โดยที่มันเป็นชุดแต่งกันชน MTech นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพามาดูกันว่าส่วนประกอบของงานตัวนี้นะครับ มี raw material อะไรบ้างที่เราจะเปลี่ยนแล้วก็ facelift ให้กับลูกค้านะครับ งานแบบนี้เรียกว่างาน facelift คืองานแปลงโฉมนั่นเองนะครับ เดิมเนี่ยรถลูกค้าเป็นโฉม F สิบ หน้าตาก็จะเป็นแบบแบบนี้เลยด้านหลังนะครับ ก็วันนี้เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ โดยเริ่มจากมีไฟหน้านะครับ เป็นตัวของ G สามสิบ LCI นะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็มีไฟท้ายนะครับ เป็น Full แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ อ่า เปลี่ยนฝากระโปรงนะครับ เปลี่ยนฝากระโปรง เปลี่ยนแก้มข้างนะครับ เปลี่ยนแก้มข้าง ตัวนี้วัสดุเป็น ไม่ใช่พลาสติกนะครับ นี่ดังกองกองแข็งแรงมากนะครับ ฝากระโปรงก็เช่นเดียวกัน กันชนเป็น พี พี คุณภาพสูงนะครับ ผลิตจากโรงงาน โอ อี เอ็ม เกรด A เลย เป็นเกรดพรีเมียมเลย แข็งแรงมากนะครับ แล้วก็จะประกอบไปด้วยสเกิร์ตข้างนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนด้วยเหมือนกัน อ่า ส่วนด้านหลังก็จะมีกันชนหลังเนาะ มีกันชนหลัง มี diffuser หลังนะครับ ตัวนี้นะฮะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ มีปลายท่อนะครับ ปลายท่อสแตนเลสนะครับนี่ชุดนี้ อ่ะ แล้วก็เป็นพวกชุดอุปกรณ์ของเขานะ แผ่นปิดใต้กันชนอะไรต่างๆ แล้วก็มีกระจังนะครับ กระจังเป็น black gloss แบบนี้นะครับ สวยเลยชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็วันนี้เราก็จะทำการประกอบติดตั้งให้กับลูกค้านะครับเพื่อนๆ ใช้เวลาประกอบติดตั้งก็น่าจะประมาณหนึ่งวันจบนะครับ ถ้าเราไม่เจอปัญหาอุบัติเหตุอะไรนะ แต่ปกติงาน แอล ซี ไอ พวกนี้จะเป็นอย่างพวกชุดไฟอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าพวกนี้มันเป็น plug and play มาถึงก็เสียบปากปากปากก็ใช้งานได้เลย ตามตัวรถเพราะว่ามันถูกดีไซน์แล้วก็ออกแบบมาแล้ว หลังจากที่ facelift เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้กับ เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับ ถามว่าการ facelift F F สิบ เป็น G สามสิบ LCI ชุดแต่ง M แบบเนี้ยใช้งบประมาณเท่าไหร่ โดยปกติอะครับราคาจะอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน เออ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจัดโปรให้ลูกค้าอยู่ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยทักเรามาได้นะครับ เรามีราคาพิเศษให้นะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าคันนี้มาจากน่านนะครับ มา facelift กับเรา เดี๋ยวเราจะทำให้สุดฝีมือเลย โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ